สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การอยู่ธุดงค์ถือได้ว่าเป็นการอยู่อย่างพรหมโลก คุณธรรมต่างๆในตัวจะงอกงามและพัฒนาขึ้นมาได้ง่าย ทำให้สตินั้นตื่นอยู่กับตัวตลอดเวลา และทำให้จิตเป็นอิสระปลอดจากเครื่องพันธนาการไม่ติดในสุขภายนอก คนสัตว์สิ่งของค่ะ ธุดงค์แปลว่า องคุณเป็นเครื่องกำจัดกิเลส องคุณของผู้กำจัดกิเลส ธุดงค์เป็นวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ แต่ไม่มีการบังคับ แล้วแต่ผู้ใดจะสมัครใจปฏิบัติ เป็นอุบายวิธีกำจัดขัดเกลากิเลส ทำให้เกิดความมักน้อยสันโดษยิ่งขึ้น ธุดงค์ใช้เรียกการที่ภิกษุสมาทานธุดงค์ข้อใดข้อหนึ่งหรือหลายข้อ แล้วแบกกรดเดินไปตามทางหรือเข้าป่าไปว่าเดินธุดงค์หรือออกธุดงค์เรียกภิกษุผู้ปฏิบัติเช่นนั้นว่าพระธุดงค์ ธุดงค์ที่ทรงอนุญาตไว้มี สิบสาม วิธีคือใช้ผ้าบังสุกุลเป็นกิจวัตร อยู่ป่าเป็นกิจวัตร อยู่โคนไม้เป็นกิจวัตรเป็นต้นมีวัตถุประสงค์เพื่อกำจัดขัดเกลากิเลส มักน้อยสันโดษไม่สะสม เพื่อให้เบาสบาย ไปมาได้สะดวกด้วยไม่มีภาระมาก เหมือนนกที่มีเพียงปีกบินไปฉะนั้น มิใช่เพื่อสะสม หรือเพื่อลาภสักการะและชื่อเสียง อานิสงส์ของการอยู่ธุดงค์นั้นนะคะ จะทำให้เราเข้าถึงธรรมได้รวดเร็ว จะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวก บรรลุธรรมได้เร็วไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรม บัณฑิตแม้ว่าจะไม่ได้ท่องเที่ยวไปทั่วทุกมุมโลก แม้ว่าจะอยู่ในกลดหลังน้อยๆ แต่ใจก็ย่อมที่จะสว่าง พอที่จะเห็นโลกนี้ได้ทั้งโลกค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการคำวัด พจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสนา ภาษาธรรมโดยพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ